สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daily Vlog Trade กับช่อง Longtrade นะครับผม สำหรับวันนี้ทุนเริ่มต้นของเรามีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ หกจุด สี่ห้า เหรียญนะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ลุย อ่ะ เปิดกราฟมาก่อนนะครับ อ่ะ หกจุดสี่ห้า เหรียญ อ่า สำหรับ เอ ยู อ่า เทรนด์ตอนนี้ เป็นขาลงนะ เก็บที่ไส้นี้ละกัน อืม ขึ้นมาเล่นกับไส้ด้วยนะ อ่ะ น่าสนใจนะครับ อี จี อี เจ ซี ยู ยู เจ เอ ยู โอ วันนี้เปิดได้หกคู่เลยนะ อ่ะ เช็คข่าวก่อน บ่ายสอง มีเวลา สี่สิบ นาทีนะ ตรงนี้มีแนวรับ สำหรับ อี จี นะครับ เอ๊ะ ขึ้นไปที่แนว อ้าว ไปเลย ไม้แรก เอาไปอีก เอ้ย ผมรีบไปปะ ไม่รีบเนาะ ขอเช็คแนวแล้วนะ ตรงนี้เป็นแนว เก่านะครับ อ่า เป็นแนวต้านเก่า ส่งกราฟลงนะ ส่วนตรงนี้เป็นแนวรับ ทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะ อ่ะ ผลวันนี้จะเป็นยังไง เบิ้ลสองไม้ติดเลย อ่ะ โอเค จบงาน ยังเปิดกราฟยังไม่ทันครบเลยนะ จบงานแล้ว โอ้ย วันนี้คลิปน่าจะสั้นมากๆนะครับ ก็ อ่ะ เทรนตอนนี้กำลังเป็นขาลงชัดเจนนะ ทิ้งดิ่งเลย แล้วก็ผมเห็นตรงนี้เขายืนยันแนวสีฟ้านะ แล้วก็ ขึ้นไปมี reject ผมก็กดเลย แล้วก็ราคาไม่ค่อยดีนะ ขึ้นไปตรงปลายไส้ผมก็กดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นแนวต้าน ถัดไปนะ ถามว่ามีความเสี่ยงไหมก็ มีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาเล่นสองแนวเลยนะ แต่ว่า อ่า ด้วยเทรนตอนนี้ก็เป็นขาลงดิ่งลงมาชัดเจนเลยนะ ยังไม่มีการแบบพักตัวย่อขึ้นไปข้างบน ผมก็เลยเสี่ยงกดลงมานะ ได้ราคาไม่ดีก็เลยเบิ้ลไม้ไปจบงานไปสองไม้ติด อย่างรวดเร็วนะครับผม อ่ะ ลงข้อมูลเลยตอนนี้เติบโตขึ้นมา เจ็ดสิบจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญ ทำกำไรไป สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญนะ เจ็ดสิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่ะ เป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญ จำนวน สอง ออเดอร์ ชนะ สอง แพ้ ศูนย์ เสมอ ศูนย์ นะ win win นะครับผม สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสามจุดสองห้า แล้วกัน จริงๆ แค่ประมาณ ห้า นาทีเองมั้ง ก็จบงานแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ไปไว มาไว ไปไว จบงานไวนะครับ take profit มาได้จากที่เมื่อวาน stop loss ไปนะครับ ก็จบงานวันนี้ไป พอร์ตเราก็กลับมาเติบโตที่ สามสิบหกจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะสำหรับ โอ ที ซี ที่เรากังวลกัน <laughs> แล้วเดี๋ยวมารับชมกันต่อนะครับ ว่าพอร์ตเราพอร์ตนี้จะเติบโตไปที่เท่าไหร่ในจบเดือนนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Longtrade ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ